ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม View Game TV เช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับเกม มายคาฟ นะครับ ก็คิดอยากเล่นสนุกก็เลยเข้ามาเล่นใน มายคาฟ ก็จะมาเล่นพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ ก็ผมอยากจะสร้างแบบพวก สร้างของแบบใหญ่ๆยักษ์ๆอะ ผมคิดอยากจะสร้างผมก็ต้องสร้างให้ได้ ต้องสร้างให้ได้ ซึ่งผมอยากสร้างไอ้เด้งๆนะ ก็เลยลองสร้างดู <laughs> เหมือนไหม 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 ถ้าเหมือนหรือไม่เหมือนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปเลย แล้วถ้าอยากให้ผม สร้างอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยว part หน้าผมจะสร้างตามที่คอมเมนต์เขาบอกนะ แต่ว่า part นี้อาจจะผมคิดแล้วก็สร้างเองไปก่อนเนาะ ซึ่ง part หน้าจะเป็นไปไม่ได้เมื่อ ยังไม่มีคนคอมเมนต์ให้สร้างอะไรนะครับ ก็คือจะเป็นไปไม่ได้เพราะอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากให้ผมสร้างอะไรมากกว่า ไอ้เด้งๆก็เลยแบบลองสร้างดูน่ารักไหม โอเค อย่างที่สองที่ผมอยากจะสร้างนะคะ ก็จะเป็น สร้างแกะแล้วกัน ไม่เอาแกะ ขอเปลี่ยน เอาเป็น อยากสร้างรถอะรถยนต์ โอเค งั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ก็ผมอยากได้เป็น รถสีส้ม แล้วก็ขอกระจกสีชมพู แล้วก็ ขอให้มี อันนี้ด้วยแล้วกันนะ สีเขียว แล้วก็ขอบล้อมันขอเป็นสีดำแล้วกันเนาะ ขอเป็นสีดำแล้วก็มีสีขาวปนอยู่เล็กน้อย โอเค งั้นเรามาเริ่มสร้างกันเลย มันต้องสร้างยังไง อย่างนี้เหรอ โอเค เราได้แล้ว ไม่เอา รถยนต์นี้เราเอาแบบเล็กๆหน่อยก็ดีเนาะ งั้นเราลองอันอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ ยังไงอะ สีขาวคงไม่ต้องแล้วมั้งเนี่ย โอเค แล้วก็อย่างนี้พออย่างนี้เสร็จแล้วก็ ไม่ดีอ่ะ ไม่ดี เอาอย่างนี้แล้วกันอะ <laughs> ไม่ต้องมีล้อ เล็กๆ เล็กๆ ดีๆ อ่ะ งั้น ตรงนี้ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ ก็อย่างนี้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  โอเคครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นตรงนี้แล้วก็ อันนี้ขอให้เป็นอย่างนี้ สีเขียวด้วย เสร็จแล้วเหมือนไหม รถ เหมือนไหม ก็ถ้าเหมือนหรือไม่เหมือน อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมสร้างอะไรด้วยนะคะ เอ้ากระทุบอ่ะ ต่อไปที่ผมอยากจะสร้างก็คือ จะสร้างอะไรดีเนี่ย อยากสร้าง คิดยากแฮะ งั้นอยากสร้างหัวซอมบี้ อยากสร้างหัวซอมบี้แล้วกัน งั้นขออนุญาต ดูต้นแบบแป๊บหนึ่ง ขอดูต้นแบบด้วยแล้วกันนะ ต้นแบบหัวซอมบี้อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หัวซอมบี้ ก็จากต้นแบบ เดี๋ยวเราจะสร้างตรงใกล้ๆกับมันแล้วกัน จากต้นแบบผมว่าน่าจะใช้เป็นสีเขียวแก่นะ สีเขียวแก่ ตาเป็นสีดำ สีดำเรามีแล้ว สีเขียวอ่อน น่าจะแค่นี้ 1 2 3 4 5 6 1 2 เอ้ย 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 โอ๊ย เริ่มงงละ เริ่มงงละ เริ่มงงเราจะสร้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ขี้เกียจ โอเค เอ๊ะ สีเขียวอ่อนนี้มีประโยชน์ไหมเนี่ย เอามานี้มีอะไร ที่ อุ้ย อุ้ย เผลอ ที่เหมือนสีเขียวอ่อนปะ ก็ไม่ค่อยมีนะ เรางั้นเอาเป็นว่าเราจะดัดแปลงสีเขียวอ่อนให้กลายเป็นเข้มๆหมดเลยแล้วกัน เราจะไม่นอนนะครับ เราจะไม่นอน เสกท็อตมาก่อน ท็อต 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 ท็อตอยู่ไหน ท็อตอยู่นี่นี่เอง โอเค เรามาปักกันเลย เราจะเริ่มปักตั้งแต่ตรงนี้ ไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย เพื่อมองเห็นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราจะมาตกแต่งหน้าตาของ คุณซอมบี้ กันก่อนเลยแล้วกันนะ ก็จะมี อันนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ ผมสร้างไม่ไอ้นี่พออ่ะ อ้าวกำ โปรแกรม แคสเกมมาทำไมลูก กลับไป กลับไป บอกกลับไป โอเคครับ งั้นขออนุญาตทำเป็นแบบอย่างนี้แล้วกันนะ ขอดัดแปลงนิดหน่อยคงไม่เป็นไรเนาะ ตรงนี้ก็ เมื่อทำอย่างนั้นไม่ได้งั้นเราทำแบบนี้เลย <laughs> จำไม่ แล้วก็ทำเป็นจมูกอยู่ตรงนี้นะครับ จมูกก็ขอเป็นสีเขียวอ่อน โอเค เหมือนอะไรอะน่ารักจังเลย โอเค งั้นเราก็จะมาสร้างที่เหลือของคุณบี้ซอม เอ้ย ซอมบี้กันนะครับ แต่ละอย่างที่ผมสร้างนี่แบบ สวย น่ารักทั้งนั้นเลย ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบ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 ก็ถ้า ก็ วันนี้ก็แบบ ชิลชิลชิลเนาะแบบ ค่อยๆมาค่อยๆไป แต่คลิปที่2นี้เราจะแบบ เครียดนิดนึงใช่ไหมเพราะเราไม่ผ่านมาหลาย ด่าน แต่ว่าคลิปนี้เราก็จะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราจะมาสร้างของใน Minecraft แบบ ชิลๆกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าที่บ้านอยู่กันหลายคนไม่ใช่คนเดียวเนาะ ก็ต้องเข้าใจกันหน่อย ก็เพราะว่าเนี่ยก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวก็จะโดนไล่ไปนอนแหละ ก็เลยต้องรีบรีบ รีบรีบรีบเล่นนะครับ ตึบตึบตึบเอ้ยปรากฏ เสร็จกันแล้วสำหรับซอมบี้น้อย เหมือนไหมให้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมมา โพสต์กันที่ใต้คลิป เอ้ยไม่ใช่สิ คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนะครับ ไอไฟนี่ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็อยากให้ผมสร้างอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมจะสร้างกันในวันนี้แล้วนะคะ ผมอยากจะสร้าง อะไรดีเอ่ย อยากจะสร้าง อยากจะสร้างอันเนี้ย แต่มันไม่คงไม่ไหวหรอก อยากจะสร้างอันนี้แล้วกันนะครับ ก็จะสร้างอันนี้ แล้วกัน ดูซิว่าจะง่ายไหมก็อุปกรณ์คือไม้กับอะไรนั่นนะ ไม้ไม้ไม้เธออยู่ไหน ไม้ไม้ไม้ ไม้เธออยู่ไหน ไม้ไม้ไม้ ไม้เธออยู่ไหน ไม้อยู่ที่ไหนโผล่มาให้ฉันเห็น คิดเองครับคิดเอง นี่ ก็ จะขออภัยตรงที่สลามเนี่ย ผมสร้างก่อนครับไม่ได้มาสร้างให้ดูกันนะ ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ ก็ยังไงก็มีสิ่งของเล่นๆแล้วเนาะ ไม่เป็นไรของไม่เป็นไรนะ เรามาสร้างกันเลย ก็สร้างนานแล้วนี่นะ แบบตอนกลางคืนนี่แบบไม่ค่อยชอบเลยอะมองอะไรไม่ค่อยเห็น งั้นเดี๋ยวเราจะปักท็อตไว้ด้วยแล้วกัน <laughs> จากการคาดเดาของ ตั้นนะครับ คิดว่าขามันน่าจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นมา1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะขึ้นมาสักประมาณ4บล็อกพอ1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค ต่อไปก็ ออกมาสักประมาณ4บล็อก1 2 3 4 1 2 3 4เฮ้ย ผมว่า4มันมากไปขอแค่3ก็พอนะ แล้วก็ขึ้นมาสักประมาณ8บล็อก เอ้ย ตรงนี้ต้องมีสักประมาณ2บล็อกด้วย1บล็อกพอ โอเค แล้วก็ขึ้นมาสักประมาณ3บล็อกพอ ขึ้นมาตรงไหนเอา2บล็อกเลยแล้วกัน โอเค มาแล้วได้เสร็จ จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วกับ ที่แขวนเสื้อ ที่แขวนเสื้อของผมครับ เหมือนไหม เหมือนไม่เหมือน อยากให้คะแนนเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลย แล้วก็คลิป part หน้าอยากให้ผมสร้างอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมว่า part หน้าจะไม่เกิดในเมื่อคุณผู้ชมไม่คอมเมนต์ใต้คลิป แต่คลิปหน้าเกิดแน่นอนค่ะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ ก็ถือว่ามาเล่นกันสนุกสนุกนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้มาก สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย